สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเดินเล่นแถวบ้านนะจ๊ะ เวลานี้ตอนบ่ายโมงแดดดีดีอากาศดี เจอป่าข้าวโพด ตรงมันเริ่มเลย ห่างจากบ้านประมาณกิโลหนึ่งนั่นเนี่ย แถวบ้านธรรมชาติมากเลยนะคะ อันนี้ข้าวโพดกำลังติดฝักอ่อนๆแต่ไม่แก่เนาะ ยังเพิ่งนั่นอยู่ แดดส่อง ทางนู้นข้างบนเป็นถนนอันนี้เดินมาจากเนินเขานะจ๊ะ ทางนั้นคงจะเป็นดงป่าเห็ดแหละค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อน อ๋อเป็นฝักแล้วนี่ เป็นฝักเป็นหมอยมีหมอยแล้ว <laughs> อันนี้เดินจากบ้านไปก็จะเป็นเรียกหมู่บ้านยาริงนะคะมีอายุมาประมาณ1,000 ปีแล้วค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะวันนี้ เดินไปเรื่อยๆเดินดูธรรมชาติก็จะมีรถวิ่งมาผ่านมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวมีรถผ่านมาคันนึง เห็นไหม รถวิ่งผ่าน ในตะกร้านี้ก็เก็บลูกไอ้นั่นได้มา ลูก เผาเบียนลูกบอมเบียนนะคะลูกบอมเบียนป่าสีม่วงๆ ขอเปรี้ยวๆหน่อยเดี๋ยวต้องไปล้างก่อนเอามากินนะคะ จะไปเดินเก็บเห็ดเดี๋ยวยังไม่ถึงที่เก็บเห็ด อันนี้เดินตามทางถนน เยอรมันดีอย่างนะคะจะมีทางเดินให้คนเดินกับทางจักรยานทางรถก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะทางรถก็จะอยู่อีกเส้นหนึ่งอันนี้เป็นเนินเขาก็จะเป็น มีเป็นทางจักรยานให้คนทางจักรยานกับคนเดินด้วยกันนะคะ อันนี้นี่ต้นเบาเบียนที่เราไปเก็บมา มีลูกไหมไม่มีเลยไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวซูมไปให้ใกล้ๆดูข้าวโพด เต็มเลยนะคะข้าวโพดเยอะเลย เขียวยาวไปเลยนะ อันนู้นทางนู้นก็จะเป็นบ้านบาวานนะคะ บ้านหมายถึงบ้านบาวานก็คือบ้านชาวนาอยู่แถวนี้ค่ะ หมู่บ้านยารินจะเป็นชาวนาเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เกรดดินเพื่อจะพร้อมเพาะปลูกเพื่อเข้าอันนี้จะเป็นเข้าหน้าจะเข้าวันที่22นี่จะเข้าหน้า แฮบก็คือหน้าใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เนี่ย ท้องกว้างไป กว้างมากเลย นะคะ ทางนี้ไปเรื่อยๆเราเดินไปเรื่อยๆเราจะไปเดินดงข้าวโพดไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ อุ้ยนี่ดูสวยเลยเห็นไหม เป็นเนินเขาเกรดเป็นระเบียบมากเลยนะคะที่เยอรมัน เขาจะปลูกมันจะมีป่าไม้แล้วก็เป็นแปลงเกษตรกรรมอยู่คู่กันทุกที่ตามทางก็จะเป็นป่าไม้ไม่ว่าจะในเมืองหรือ ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมืองก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะคะ คนที่นี่เขาจะอนุรักษ์ป่าไม้ เขาจะอนุรักษ์ป่าไม้ไปประมาณ 70% จะตัดแล้วก็คือมีการปลูกที่เห็นไหมตัดมีตัดเห็นไหมตัดไปแล้วมีปลูกต้นแทนต้นหนึ่งเห็นไหมคะเห็นไหมอันนี้เขาจะมัดไว้เพื่อไม่ให้มันหักให้มันอะไรนะคะ เห็นไหม มัดกิ่งไว้ อันนี้ก็ต้นนี่ ถ้าไหนต้นไหนเขาจะตัดเขาจะทำเป็นกากบาทสีแดงหรือสีฟ้าสีดำอะไรอย่างนี้ไว้ แล้วก็จะทำการตัดช่วงหน้าร้อนค่ะ เอาไว้ใช้ เห็นไหมอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ ให้ความรู้กันนะคะ ว่าเป็นการอนุรักษ์คือตัดไปแล้วแล้วก็มีการปลูกทดแทนทุกที่ทุก ที่ที่ตัดเพื่อจะให้เป็นการสมดุลกับธรรมชาตินะคะ ถึงฝนตกจะเยอะแค่ไหนก็น้ำก็จะไม่ท่วมนะคะ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆเห็นไหม ทุ่งยาวเลย ก็เป็นถนน เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงหมู่บ้านยาลินแล้วเราก็จะเดินกลับกัน เพื่อไปเก็บเห็ดนะคะ อากาศดีออกซิเจนออกดี ร่างกายได้มีรับออกซิเจนบริสุทธิ์ ทำให้อายุยืนยาวไปอีก <laughs> ปีหนึ่งไปอีก10 ปี <laughs> นะคะ <laughs> ไปถึงรับออกซิเจนทำให้อากาศบริสุทธิ์สุขภาพดีขึ้น ออกซิเจนไหลเวียนเลือดไหลเวียน โอเค เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะเนี่ยดู ได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ แต่ว่าไม่รู้ไปไหนละไปนู่นน่ะ โอเค bye bye นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายอัดคลิปมาให้ดู อันนี้เป็นพามาเที่ยวแถวบ้านทุ่งข้าวโพดนะจ๊ะ bye bye นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ